เห็บ ที่เยอะๆนะครับ ก็หายไปเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ ถึง ประสบการณ์การใช้ แป้งโรยตัวสุนัขนะครับสำหรับกำจัดเห็บหมัดนะครับ ก็เป็นยี่ห้อเชนการ์ดนะครับ ก็ Dog Power นะครับกระป๋องสีฟ้านะครับ แป้งตัวนี้ครับก็จะมีสารออกฤทธิ์ก็คือเพอร์มิทรินนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะใช้โรยตัวนะครับสำหรับน้องหมานะครับ สำหรับวิธีการใช้นะครับ เราจะต้องไปมัดน้องหมานะครับ ไว้ที่ห่างไกลจากตัวบ้านนะครับ เป็นที่ลานโล่งๆก็ได้นะครับ ก็ต้องมัดเขาไว้นะครับ แล้วเราก็ ทำการโรยนะครับ โรยแป้งบางๆนะครับ ทั่วตัวนะครับ แล้วก็ ใส่ถุงมือยางนะครับ หรือไม่ก็เอามือสวมถุงพลาสติกนะครับ ถูๆขยี้ขยี้ขยำขยำ ทั่วตัวนะครับ แล้วก็ ปล่อยเขาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ค่อยเอาแปรงมาปัดแป้งออกนะครับก็ตอนแรกนะครับก็ ปล่อยปละละเลยเข้าไปหน่อยนึงนะครับ ช่วงหนึ่ง ทำให้ เห็บเต็มหลังเลยนะครับ มองตรงไหนเต็มเป็นเห็บไปหมดนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็เลย เอามาทามาใช้ดูนะครับ สำหรับผลที่ได้นะครับ วันแรกนะครับ ก็ยังเห็นเห็บตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ ยังเกาะอยู่นะครับ แต่บางส่วนเริ่มแห้งไปนะครับ ก็เลยใช้ซ้ำนะครับ วันที่สองนะครับ เห็บก็เริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับ เริ่มแห้งรีบไปนะครับ ผมใช้ซ้ำนะครับสามวันต่อกันนะครับ เห็บ ที่เยอะๆนะครับ ก็หายไปเลยนะครับ รีบแห้งหายไปเลยนะครับ ก็เหลือเป็นแผลของเขานะครับ ที่ โดนเห็บเกาะนะครับ ก็ยังพอมีเห็นอยู่นะครับ แต่ตัวเห็บเนี่ยก็หายไปแล้วนะครับ สำหรับราคานะครับ แป้งตัวนี้นะครับเชนกานี่ ร้านมินิมาร์ท ทั่วๆไปนะครับ ราคาก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็สามสิบเก้าบาทนะครับร้อยกรัม ก็ได้ผลดีนะครับ เห็บหายไปเลยนะครับ ภายใน ผมใช้สามครั้งนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ เป็นกระป๋องสีฟ้าแบบนี้นะครับ เชนการ์ด ด็อกเพาเวอร์ นะครับ มีขายในพวกร้านออนไลน์นะครับ ใน Shopee ใน Lazada ก็มีนะครับ หรือร้านพวกโลตัส แถวบ้าน ร้านมินิมาร์ทแถวบ้านก็เห็นขายอยู่นะครับ ก็หาไม่ยากนะครับป๋องกระป๋องสีฟ้านะครับ สำหรับวันนี้ก็รีวิวฉบับบ้านๆนะครับสำหรับการใช้ เชนการ์ด ด็อกเพาเวอร์ นะครับ แป้งผงโรยตัวกำจัดเห็บหมัดนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ